ตำนานลี้ลับ การสาบสูญของแม่น้ำสรัสวดี แม่น้ำที่หายไปจากโลก ท่านผู้ฟังที่รัก หากผมจะบอกว่าเมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว มีแม่น้ำสายหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแม่น้ำคงคา ศักดิ์สิทธิ์กว่าแม่น้ำยมุนา และเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในโลก แต่วันหนึ่ง แม่น้ำสายนั้นกลับหายไปจากผืนแผ่นดิน จนเหลือเพียงตำนานและความทรงจำท่านจะเชื่อหรือไม่ นี่คือเรื่องราวของแม่น้ำสรัสวดี แม่น้ำลึกลับที่นักโบราณคดีทั่วโลกค้นหามานานกว่าศตวรรษ และเมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้พบหลักฐานที่น่าตื่นตาตื่นใจ ในคัมภีร์ฤคเวทที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติ เขียนขึ้นเมื่อประมาณ 3,500 ปีที่แล้ว มีคำสรรเสริญแม่น้ำหนึ่งที่ปรากฏถึง 72 ครั้ง ชื่อ Saraswati ในภาษาสันสกฤต แปลว่า ผู้ที่ไหลเวียน หรือนางที่มีน้ำใส พระเวทบรรยายว่าแม่น้ำสรัสวดี เป็นอัมปิตมานัทีนาม หมายถึงแม่ของแม่น้ำทุกสาย นักวิชาการดร SP คุปตา จากสถาบันโบราณคดีแห่งอินเดีย ได้ระบุว่าในพระเวทนั้น แม่น้ำสรัสวดีถูกบรรยายเป็นแม่น้ำที่ไหลจากเทือกเขาหิมาลัยลงสู่ทะเล และเป็นแหล่งที่ตั้งของเมืองสำคัญมากมาย ศตวรรษที่ 20 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อนักโบราณคดีได้ค้นพบซากเมืองโบราณมากมายในปากีสถานและอินเดียตะวันตก ซึ่งต่อมาเรียกว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ หรืออารยธรรมฮารัปปา แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ เมื่อดร.เอ็มอาร์สานี และเซอร์โอเรลสไตน์ศึกษาตำแหน่งของเมืองโบราณเหล่านี้ พวกเขาพบว่าเมืองมากกว่า 60%ไม่ได้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสินธุ แต่อยู่ริมร่องแม่น้ำเก่าที่แห้งแล้ว ที่ทอดยาวจากเทือกเขาหิมาลัยไปสู่ทะเลอาหรับ นักโบราณคดีดร.บีบีลาวได้ตั้งคำถามสำคัญว่า หากไม่มีแม่น้ำอารยธรรมยิ่งใหญ่นี้จะเจริญได้อย่างไร การขุดค้นที่เมืองโดลาวีราในรัฐกุชราตเผยให้เห็นระบบการจัดการน้ำที่ซับซ้อนมาก มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ถึง 16 อ่าง นี่คือหลักฐานว่าเมืองเหล่านี้เคยมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ตำนานการหายไปคำสาปของเทพเจ้า ในตำนานปุราณะเล่าว่าพระแม่ Saraswati เป็นภรยาองค์หนึ่งของพระพรหม เธอเป็นเทพีแห่งความรู้ ศิลปะและปัญญา วันหนึ่ง พระพรหมได้รับการบูชาจากนักปราชญ์แต่เมื่อพระองค์เริ่มพูด นาง Saraswati กลับแก้ไขคำผิดของพระพรหม เนื่องจากเธอเป็นเทพีแห่งปัญญาทำให้พระพรหมขายขี้หน้าต่อหน้าสาธุชน ด้วยความโกรธ พระพรหมจึงสาปว่า เจ้าจะต้องหายไปจากโลกมนุษย์ ไหลลับไปใต้ดิน และจะปรากฏให้เห็นได้เพียงในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น และมีตำนานอีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า เมื่อมหาราชทศรถหรือพระบิดาของพระราม ได้รับพรจากเทพเจ้าให้ขอสิ่งใดก็ได้สามประการ นางไกเกฮี มเหสีองค์หนึ่ง ได้ใช้พรเหล่านั้นเพื่อเนรเทศพระราม และให้บุตรของเธอขึ้นครองราชย์แทน เทพี Saraswati ที่รักพระรามมากนัก จึงโกรธการกระทำของมนุษย์ที่เห็นแก่ตัว เธอจึงตัดสินใจถอนตัวจากโลกมนุษย์ เพื่อไม่ให้ความรู้และปัญญาของเธอถูกนำไปใช้ในทางชั่วร้าย การค้นหาด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ปีคศ 1990 นักวิทยาศาสตร์นาซาและ ISRO หรือองค์กรวิจัยอวกาศอินเดีย ได้ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแลนด์แซทเพื่อศึกษาภูมิประเทศ สิ่งที่พวกเขาพบทำให้โลกตะลึง มีเส้นทางของแม่น้ำเก่าที่ชัดเจน ทอดยาวจากเทือกเขาหิมาลัย ผ่านฮารายานา ราชสถาน ไปสู่ทะเลอาหรับในรัฐกุชราต ระยะทางกว่า 1,600 กิโลเมตร ดรยัชปาว หัวหน้าโครงการ Space Application Center ได้ประกาศว่า เราพบแม่น้ำสรัสวดีแล้ว เธออยู่ใต้ดิน หลักฐานจากการขุดเจาะ ระหว่างปีคศ 1990 ถึง 2000 รัฐบาลอินเดียได้จ้างให้ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล ตามเส้นทางที่ดาวเทียมตรวจพบ ผลการขุดเจาะที่ลึก 200 ถึง 400 เมตร พบน้ำบาดาลอุดมสมบูรณ์ ซึ่งการวิเคราะห์ไอโซโทปแสดงว่า น้ำเหล่านี้มีอายุหลายพันปี ที่เมืองอัลลาฮาบาด มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า ตริเวณีสังคัม จุดบรรจบของแม่น้ำสามสาย สองแม่น้ำที่เห็นได้คือคงคาและยมุนา แต่แม่น้ำที่สามคือ Saraswati ซึ่งไม่มีใครเห็น แต่ชาวฮินดูเชื่อว่าเธอยังคงไหลอยู่ใต้ดิน Professor D.P. อาการวานจาก Physical Research Laboratory ได้ศึกษาพบว่าที่จุดนี้มีน้ำบาดาลขึ้นมาผสมกับแม่น้ำสองสาย ซึ่งมีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างจากน้ำแม่น้ำทั่วไป พิธีคุมเมลาในทุก 12 ปี จะมีเทศกาลคุมเมลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผู้คนกว่า 100 ล้านคนมาอาบน้ำที่จุดบรรจบนี้ เพื่อให้แม่น้ำสรัสวดีที่มองไม่เห็นชำระล้างบาปกรรม นี่เป็นหลักฐานว่าความเชื่อเรื่องแม่น้ำสรัสวดี ยังคงมีชีวิตอยู่ในจิตใจของผู้คนมานานกว่า 4,000 ปี เรื่องราวของแม่น้ำสรัสวดี เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุที่เจริญรุ่งเรืองนั้น ได้สูญหายไปเพราะแม่น้ำหลักเหือดแห้ง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของการหมุนเวียนน้ำฟ้าอากาศ monsoon cycle และแผ่นดินไหวที่เปลี่ยนทิศทางการไหลของแม่น้ำเป็นสาเหตุหลัก การสูญหายของแม่น้ำสรัสวดี เป็นเสมือนจดหมายจากอดีต เตือนเราให้ดูแลธรรมชาติ เพราะเมื่อแหล่งน้ำหายไป อารยธรรมก็จะตามไป แต่ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นเรื่องราวแห่งความหวัง เพราะถึงแม้จะหายไป สิ่งที่ยิ่งใหญ่และสวยงามก็ยังคงอยู่ในรูปแบบอื่น ไม่ว่าจะเป็นในตำนาน ในความเชื่อ หรือในใจของผู้คน และเมื่อไหร่ที่เราจะได้เห็นแม่น้ำ Saraswati ไหลบนผืนแผ่นดินอีกครั้ง